เฮ้ย เชอรี่พังหญิง ขอ Odin ขอ Odin
ตามหน่อยนะฮะ
ไม่รู้ ทางไหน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 สติ๊กหน่อยสติ๊กหน่อย ไปเลยไปเลยไปเลยทางไหนอ่ะ
วิ่งในตะมู
นี่ถือปืน800เอ้ยถือปืน pistol แล้วเก็บเงิน800ไปเลยฮะ
แต่กลัวจะไม่ชนะนะสิฮะ
ถ้าไม่ชนะได้ไหมอ่ะ
ถ้าไม่ชนะไม่ได้ฮะ
ไม่ได้เลยเหรอ จริงเหรอ
ใช่ฮะ แค่แอร์เรสยังซื้อไม่ได้เลยฮะ
คิดหนักแล้ว เอาไงดี
<laughs>
เฮ้ยชิบหายแล้วเอาไงดีฮะถ้ามันซื้อไม่ได้ก็ไม่มีเหตุผลจะต้อง save ฮะ สแกนผิด โอ้มีคนยืนโอ้ยโดนเฉยเลย โหแม่นกันมากเลยอ่ะ <laughs> เศร้าอ่ะ AFK ฮะขึ้นไปเลย ไม่รู้ฮะล้อเล่น
จริงฮะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปยิงเลยเชื่อหญิงเอาไปยิง อ้าว
ไปฮะ
อ้าว ส่วนทางกันหรือเปล่าอ่ะ ไอ้
มันแค่ระเบิดอยู่ฮะ
ตุตี
Last player standing.
เอ้ย
นี่ฮะ
เอ้ยมันยิงเล็งตัวมัน นี่
โอ้
แล้วได้ Odin ไหมอ่ะ
ได้ฮะ
ไอ้ยะ ไอ้เนี่ยทำไมอ่ะทำไมโนแล้วอ่ะ ไม่มี วุ้ยเพียบเพียบเพียบ เดี๋ยวนะ สวย
เลย
ทะลุได้ไหมวะทะลุได้ปะวะ
ไม่ได้มั้ง
จำไม่ได้อ่ะเห็นให้หญิงดู TikTok อ่ะ เอ้ย คือตอนนี้ไม่ได้ยิงคนสักคนแบบว่า อ้าย โอ้โห อย่าลองไม่นั่งได้ไหมตุ๊ตตี้รู้สึกว่านั่งแล้วโดนยิงหัวกระหน่ำเลยเมื่อกี้
Last player standing.
โหมัน
แต่มัน
เพราะคน
จะแบบมันจะไม่เข้าเป้า เนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิ
เดี๋ยวลอง
Last player
เลย
โห นั่งแล้วโดนแบบกระหน่ำเลยอะต้องฝึกฮะเรายัง Odin ไม่คล่อง จริงถ้าเรา Odin คล่องนี่น่าจะเก่งอะเนี่ยนี่ เฮ้ย เชอรี่พังหญิง ขอ Odin ขอ Odin อ๋อ แต่จะไม่นั่งห้าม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 นั่ง
One enemy remaining.
ไม่รู้คนสุดท้ายตรงไหนหรอ น่าจะใช่ ไอ้ เอ้ย ห้ามนั่ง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  <laughs> สวยสวยสวย โอเมนอยู่ตัวเนี้ยล่าสุด
One enemy remaining.
โอ้ย มันวาร์ปเข้ามาข้างใน มี อุ้ยไม่ข้างหลังหรือเปล่าตุ๊ตี้ นี่ไงว่าแล้วได้ยินเสียงวาร์ปโอเมน ก็ใน smoke หรือเปล่า แน่ใช่ใช่ใช่ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วเอ้ยสวยไหมตุ๊ตี้ ระวังนะ โอ้นั่นไง
Spike down B.
ขอโทษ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 
One enemy remaining.
กันหน่อยนะคะ
ไม่รู้ ทางไหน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 สติ๊กหน่อยสติ๊กหน่อย ไปเลยไปเลยไปเลยทางไหนอ่ะ
วิ่งในตะโม
เอ้ย
โอ
สุดยอด้มากตุ๊ตี้ เป็นเหยื่อให้หญิง
ยอดค่ะ ในไซส์มี
โหโดนโอเค มัน
มาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้อง
ร้อยไอโอเม
โห มัน
ไม่มีฮะ
ทะลุไม่ใช่เหรอเนี่ยทะลุตาย
มารู้ฮะแต่ไม่
เนี่ยตาย หุยเกือบ เปิดประตูใจให้หน่อยดิเธอ โอ้
One enemy remaining.
ย
ที่ไหนฮะ
เออ เอเพียบ
นะไปฮะ
โอ้เกือบไม่ชนะ
Spike down A.
มีนะมีนะ มี ตุตี้เอามันเลยโหดูคนดิตุตี้ ตุตี้ตุตี้มาหน่อยได้ปะ
กำลัง
เข้าเลยเออสุดยอดเลยตุตี้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด โห
Spike down B.
บีบีบีห้าบีห้า
เย้ย โดนบีตันนะ
ตี้
One enemy remaining.
บีนะบีนะ โอ้โหไม่ใช่แล้ว ใครยิงอะไรเขาอยู่ตรงฐานฮะโดนมีดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวให้หญิงรอดูนี้ มาชัวร์มาชัวร์ นี่ไง โอ้ย ป้า เวท สองตัวอยู่ที่สแกนฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาสวนเขาสวน
มันเข้าบีแล้วฮะ
แสดง
Spike planted.
เอ้ยโดนด้วยว่ะมันทะลุว่ะ
Last player standing.
ฮะ
อาจือ
เออเรา โอ้โห เฮ้ยไม่ตายสักคนเลยเหรอ สไปร์ตกนี่นะ อุ้ย โทษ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 ยิงไม่โดน มี อ่ะนี่ไงทะลุทะลุทะลุ ของจริงฮะ
เข้าบีอยู่ฮะ โอ้ ทำไมฉันชอบมือ
One enemy remaining.
เฮ้ย โอ้ย เกือบเชื่อแล้วนะว่าอยู่ตรงนู้นน่ะ
อู้
จริงๆก็ได้
Spike down. C.
โอ้โห ไอโอเมน
เออ
โอเมนแบบใหม่แบบเก่านะ
นี่นี่
One enemy remaining.
นี่นี่เออเออ เออ โอ้โห
Revealing area.
มันเยอะเยอะเยอะ
Got your trail.
โอ้ยสวย skin อ่ะ โอ้อยู่ฐานกันหมดเลย มันยากอ่ะโผล่ไปยิงไม่ได้อ่ะ มันต้องนั่งรอจริงๆเลยอ่ะ รอก็ได้
Last player standing. Spike down B. One enemy remaining.
โอ้ย1-1ว่ะ เฮ้ย
Defender.
เก่งมากฮะ ไอ้ตุตี อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้องห้ะหงิงด้วยนะฮะเฮ้ยถ้ามีอะไรอ่ะสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะฮะห้ะหงิงจะพยายามตอบฮะอยากเสนออยากคุยอะไรได้ทุกเรื่องเลยนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยฮะที่รับชมขอบคุณจริงๆฮะสวัสดีฮะ